อืม หนักเนาะมันเข้ามายากพี่น้องเอ้ยอย่าล่มเด้เนาะ บ่ล่มบ่เออ
ลองให้มือลองลองมือวะ
ล้านสองแสนสี่สิบพันเนาะเป็นเงินกีบเนาะเนาะ
แม่
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ้อกันตอนนี้ก็นั่งอยู่กับต๊อบพี่น้องเลย คือว่าเห็นรถท่อเพิ่นสิมาส่งท่อแล้วเนาะอ้าวสบายดีเด้อสะทอง
เดี๋ยวดี
<laughs> นั่งไปนั่งมาพี่น้องเอ้ยถ่าด้นเติบ อ่าปุ๊ เดี๋ยวลงไปก่อนอย่าเพิ่นบ่เห็น คอยลงเด้อวันดีระวังตกได้ เพิ่นก็มาโดนเติบเลยพี่น้องจังฮอดเนาะ อ้าวเกิดดิ
รถนี้เราทำมาส่ง
แม่นแม่นเลยอันนี้ล่ะ
หกท่อก็ดี
แม่นแหละ หกข้อหั่นแหละ เข้าเข้าได้ที่เนาะคำว่าเนาะบ่อนะของพระเจ้าอะนะ ทางพี่เด้อ เข้าได้บ่ <laughs> เห็นเพิ่นเห็นอยู่เฮาขวักมากินนี่ ย่านแต่ว่ามันนั่นนั่นได้เฮานะ อ้าว บินผัดเนาะบินโทรศัพท์ เพิ่นเอามาอยู่ที่บินเนาะ ย่านว่ามันล่มมันได้ช่วงสิบ่ล่มเนาะเฮาว่าเนาะ อืม เบิ่งก่อน เผื่อเพิ่นเข้า <laughs> ได้บ่
นะครับเฮ้ยเตียวอัน มันเบียนนั้นดอกเนี่ย
ของของคนอื่นนำติเนาะทางว่าเนาะหลายแท้
เออ
<laughs> ของเจ้าเบิดเร็วจัง <laughs> ไปหาเงินมาจ่ายให้เพิ่นเด้อ
บ้า ก็จะลงมดได้เจอมันก็เลยหดนั่นปากคุ้มเลยหดคุ้มไปเลย
เหลือ เหลือหอดที่ดินบ่ อืม ว้าหลายแห่งเลยพี่น้อง อ้าวตำ ตำบ่
ตามมาแล้ว รถเขาถอย
<laughs> เฮ็ดหัวใหม่แล้วได้นี่ <laughs> มันถอยบ่วิดเนาะมันอันนั่นมันคากับอันนะ
ยังทะเลวิทย์นักอะเร็ว
อืม มันหอมเนี่ยมันเลยเขายาก <laughs> ได้อยู่ อืม หนักเนาะมันเข้ามายากพี่น้องเอ้ยอย่าล่มเด้เนาะ บ่ล่มบ่อ่า ให้เอาเอาลงให้เฮาเลยเด้อ เอาลงให้เลย เพราะว่าบ่มี <laughs> ฮะ ได้ติ เอา ตามเด้อ <laughs> ทางหลัง เอาลงเลยก็ได้ติได้อยู่บ่ อันเอาลงให้ละล่าบ่ หรือว่าจ่ายเงิน
ถาม
ถามมันเพิ่นผู้ค้าผู้บ่
เออถามซุปเปอร์หมดแล้ว
อ่า
ถามซุปเปอร์ได้ไปเลยนะ
ให้เอาลงให้เลยได้บ่ เพราะว่าบ่มีคนนั่นนะฮะนะเวลาลงเลยมันยาก
มัน <laughs> เขาก็ฟ้าวแน่แล้วมันบ่แม่นเบี้ยมันแน่ตัวนั้น
บ่ ถ้าบ่ลงให้ก็บ่มีคนเอาลงเลยเนาะ
เดือนโมง
มันไปโพสต์ซีรีส์เขามันน่ะ
เพิ่นฟ้าวเนาะ ยากแล้วถ้าเอาลงเองนะ
สามพัน
หลายนี่เนาะถ่อเนาะ เพิ่นพาไปส่งทางอื่นนำเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ท้องกินได้เลย
นับเด้อวันดีเด้อ
ว่าลงแล้วก็ไปซิวเขาอีก
เอาลงอันนั้นยาก อืม เพิ่นเข้ามาหนทางโฮมพี่น้องเวลาเข้ามามันยากเนาะ เกือบล่ม
เรียนไปคือไปไปนั่นแหละพูดกาว่าประมาณนั่นแหละกูนั่งรถแล้วกูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ใครแต่ดินกว้างอยู่เนาะ รถเพิ่นอวยพี่น้องเอ้ย มาทางพี่ก็ได้มั้ย ว้าวโยบโยบลงเลยเนาะมันหนัก
ไม่ใช่วะ โอ้โอ้ย หอยแครง
<laughs>
มันเป็นงานอะไรก็ได้
ลายค่ะกะลีเนาะ <laughs> เต็มรถพี่น้องทอเพิ่นนะ มาเด้อน้องวันดีเด้อยับยับละ
อ่าลงมาแล้ว มา มา
เขาสิหาวิธีขึ้นเทิง เพิ่นมีแนวโยกลงมา <laughs> ยับเด้อระวังเด้อวันดีเด้อบ่ไปไกลเด้อ
เอาลงอยู่ปะ เออลง ไปก็ลงเลยเดี๋ยว
ลงรับลงรับ
เพิ่นมีแนวอารมณ์แบบเซอร์ไพรส์แน่เนาะ เราคิดว่าอันนั้นอันนั้นเอาหน่อยเอานี่ยกมีแนวยก เพื่อที่ได้เอาลงแต่ละอันมีน้องไอ้เนาะก็ยากเติบ อืม สั่งตั้งแต่มื้อวันอาทิตย์พี่น้องเนาะหากะมื้อวันจันทร์นี่ได้นะมื้อวันเสาร์พู้นแหละเพราะว่ามันเป็นมื้อเพิ่นพักเนาะ ก็เลยนานได้แน่
คือใจลอยด้วยนี่แหละ พ่อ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 ไปยินตาตานี่เห็นอยู่แต่ว่า ยังว่ายังบ่จับ
ใจลอยแล้ว ได้เลย
หึ
เห็นอยู่บ่
เห็น
ก็มืดแท้
มันมืด แต่ว่าเวลาเราไปอันนั้นก็เห็นอยู่ <laughs> มันมันสะท้อนแสงแดด ผามันสองอันแล้วแม่นบ่เนาะ ยังแต่อันนั้นมันเอา
สองอัน
เอาลงยังแบบสิเอาลงได้แต่ละอันพี่น้องเอ้ยเนาะเออ ยังใส่มือคือเก่า
นี่ก็ออก นี่ได้ ปีเนาะ ก็คือ
สี่ สี่ทอ
สี่ใช่บ่ นั่นแหละ หกเด้
เฮ็ดบ่
เจ้าพ่อเพิ่นว่ามันซ่าแล้วเนาะมันหลายอันเนาะ
รถจะขาดแล้วคน
ว่าน่ะสร้างแล้วขายแล้วที่สี่บ่
ที่ได้ขายอยู่
แต่ของไอ้พงของบ้านนี่
ทั้งวัน ทั้งวันทั้งวัน
ท่อใหญ่พี่น้องบัดนี้เนาะ <laughs> เอาเอาหาก็ได้อันเอาฝามันลงสองอัน
เอา ว่าว่าว่าสิเฮ็ดบ่ได้ดอกว่าเนาะ
เออ
ว่าว่าเพิ่นว่า เขาบ่ได้มาแบบนี้เนาะ
แล้วรู้แล้วมันว่าสามคนแหละมันว่า เดี๋ยวไหนกัน
หาให้เพิ่นเอาลงให้เลยพี่น้องเพิ่นถึกแท้ก็บ่ได้อยากเอาลงดอกมันคาเวียกเพิ่นก็มีเวียกเพิ่นไปคือกันเนาะ
แต่ที่มาวันที่เมื่อแล้ว
อืม
กินทอดกันแล้วแบบรถพักหนึ่ง แล้วก็น้ำทอด
แม่งเฮ็ดแล้วก็เจ็บหัวนั่นเนี่ย
พอดี
ไปเบิ่งก็ได้ไปเบิ่งก็ได้เป็นหยัง เรามา เฮ้ย น่ากลัวใช่ไหม พอดีบ่ ยังพูด <laughs> พอดีบ่จะบ่มาพี่ก็ได้ พอดีแล้วเนาะ หาก็ลงได้อันเดียวพี่น้องเอ้ยเอา
ล้มบ่ล่ะ ฮะล้มอยู่แล้ว รู้อยู่แล้ว เอานี่ถ้าไปลองเลย ลองมันให้คุณลมลมอยู่วะ ขอกล้ายังไม่ถือแหละตอนนี้ กายังบ่ถือแล้ว นี่แก เบิ่งตัวจริงเลย
ลมบ่ เด้
ดูอีกแล้วนึง เอาฟัง
เน่
ผู้ล้มก็ยัดเข่าเลยนะ
<laughs>
ผมก็จะพูดกันนี่แหละ
อันพอดีอยากมาเบิ่งนำ พี่น้อง พอดี
หัวหน้าสร้างก็เฮ็ดแบบ มันอยากไปสไตล์เข้าโบ้เลยดิเนี่ยคอยสร้างดีคอยสังเกตเบิ่งอ่ะ ใกล้เลยแหละใกล้เลยคอยที่ เรื่องอยู่ห้านอะไรมาเลยนะ
แล้วไปได้ไหนบ่เข้าใจคือกัน
ไปแบบจังได
มาแล้วมาแล้ว
มันแบบว่า
จิตใจมันอยู่น้ำรถเคนพุ่น อยู่น้ำรถคันพุ่นจิตใจมันน่ะ แต่ละมือละเว้นน่ะ
มันจะถึงมาเว้ย
โอ้โหหัก หักแต่ว่าเราเปลี่ยนแบบแบบ
ทีนี้แหละ
ฉันคอยเอาลงอยู่เด้
คือคนนี่คือคนแบบ หลอนเลยไปแบบนี้ แง่คนคนเมา
นี่นั่นนี่แหละ
เอาเอาลงอยู่ใช้นะ ลงตัวนี้ก่อนบ่
ลงตัวนี้ก่อนนะว่านี่ก็ได้
อันนี้มูชวนเราไปแล้วสามคนแหละ สามคนเลยได้ป่ะ
ตัวที่หกเนาะ
ก็คือมาลงคันเดียวกันนี่แหละ
แม่น
ไม่ไหนป่ะ
เขาลงเขาลงตอนแรกเนี่ยเขาเขาพื้นทิมบ่ ที่ว่ากลับไปลงบ่อน้ำเราก่อน ที่ว่ากลับลงไปลงบ่อน้ำเราก่อน
หากะลงได้สี่ท่อพี่น้องเนาะเอาให้เลยมัน ท่อละสามพัน
พุดลุมหนึ่งกับผู้นี้ทำท่อคักลีเนาะ
พอดีเลยบ่
อ๋อมันมาแบบแบบ ติดกันคักลีเลยเนาะ
<laughs> คนมันอันนั้น
แบบแบบพูดแบบพวกแบบบ่ได้เพื่อนนั่นนะจ๊ะละครับ
พูดแบบพอดีพอดี
แค่แค่ข้างแน่ได้อัน
สร้างคนแทกแล้วจังคุดนะ
นี่ก็
<laughs> นี่แต่มาคุดซอยที่หลังหรือบ่ฮู้ ปลามันเพิ่นเอาลงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาแล้วอันซื้อหันใด
อืมซื้อมันนะ
อืมซื้อท้อนหันใด
ซื้อท่อ ถ้าเบิ่งบินน้ำเพิ่นพู้นแหละ ยังอีกอันหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลาติโต สวดแท้ <laughs> ยังอีกอันเดียวโอ้ แล้ว
นี่เปลี่ยนนะ
อ๋อ
ที่เท่านั้นแล้วนี่ ที่เท่านั้นแล้วเป็นเท่าไหร่ นั่นแหละ นี่แหละ
โดยพี่น้องเดี๋ยวสิจ่ายเงินให้เพิ่นก่อนเนาะ <laughs> อืม อ๋อหมอดก่อน เอาลงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องไอ้บัดนี้ <laughs> ดำไปแล้ว มาพี่ก็ได้เด้อมาพี่สะทอง
ดำ
มันจะจับไว้ให้ได้จับกล่องให้เฮานี่
ฮะอะไร
ล้านสองแสนสี่สิบ
อ่าจับให้เห็นจุ <laughs> เท่าไรเกาะ
ล้านสองแสนสี่
อ๋อล้านสองแสนสี่ค่าท่อต่างหากแล้วปะ
แม่
อืม
คือไว้
ยิ้มแน่จิตกะโว้ยคนบ่กะรอนี่กะ
ไม่ได้หิวเข่าวแท้
<laughs> ยิ้มบ่ออก
พี่น้อง ล้านล้านสองแสนสี่สิบพันเนาะเป็นเงินกีบเนาะเนาะ
ๆแม่
ไปได้ทอนนี่ได้เนาะอันนี้เนาะ
อืม มันสิมีทอนเนาะ
นี่บ่
เบิ่งก่อน
นับมันก็เด้ออย่ามาบ่ครบ อันนี้ต่างหากเรื่องที่จ่าย นี่บ่
เก้าสิบ สี่สิบทอนหกสิบ
เอาอันนี้เฮาขาอันนั้นเนาะ
อ่าเข้าใจ
แสนเศร้าแม่นบ่
อืม
ไอ้จิตคือได้ยินแต่เสียงแนมแนมหาบ่เห็นเห็นเห็นแต่เพิ่นนี่
มันขาวโพดแม่นบ่
ขาวโหดบ่ คือว่าใช้ฟิลเตอร์อยู่ได้
มันขาวแห้งโพด
สิไปส่งใช้โต๊ะนี่
ไปโพดซิมพุ่นเนี่ย
อืมโดย
ของไอ้เสี่ยงเด้
โดย แล้ววันนี้เนาะ
อ่า ใจเข้าใจ
โดยพี่น้องเนาะ กระจายเงินให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อย ล้านหนึ่งอ่าล้านสองแสนสี่สิบพันพี่น้อง เพิ่นก็พาเอาไปส่งอยู่บ้านเพิ่นซิมอีกเพิ่นว่าพี่น้องก็เอาลงหกท่อไปที่เรียบร้อยเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ มีแต่ว่าลงแล้วแล้วก็ สิมาเฮ็ดจังไดก็เบิ่งกันต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ก็ เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ <laughs> ถาเพิ่นมาส่งท่อก็จนสวยเนาะตาทองเนาะตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงปลายแล้วพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้วนี่ <laughs> โดยเอาสบายดีเด้อตาทองเด้อ โดย สบายดีล่ะ โดยเอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะก็พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจากคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาโดยจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี